สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูลูกอึ่งโกกหรือลูกอึ่งเผานะครับ อายุสามวันนะครับ นี่ครับ ลูกอึ่งเผานะครับ อายุแรกเกิดเพิ่งสามวันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกอึ่งที่เพาะไว้นะครับ อายุสามวันครับ นี่ครับ พรุ่งนี้วันที่สี่ก็เริ่มจะให้ไข่แดงแล้วนะครับ นี่ครับ ศึกษาเรียนรู้กันไปครับ นี่ครับ อ่า ลูกอึ่งเผานะครับ หรืออึ่งปากขวดครับ นี่ครับ ลูกอึ่งปากขวดอายุแรกเกิดสามวันนะครับ นี่ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ สามวันแรกเกิดไม่ต้องให้อะไรนะครับ เพราะเขาจะมี ไข่ในกระเพาะเขานะครับ จะกินอยู่ที่ตัวเขาเองได้นะครับ สามวันไม่ต้องให้อาหารอะไรนะครับ หลังจากวันที่สี่ก็ให้ เริ่มให้ไข่แดงต้มนะครับ หนึ่งอาทิตย์ต่อไปก็ให้อาหารปลาดุกเล็กนะครับ โอ้ให้อาหารกบเล็กครับ นี่ครับ อันนี้ลูกอึ่งปากขวดนะครับ นี่ครับ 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 ลูกอึ่งปากขวดอายุสามวันนะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube เกษตรตัวน้อยด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ